ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไผ่โตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้ฝากช่องทางแฟนเพจโตโยต้าชัวร์แล้วก็แฟนเพจช่องทาง YouTube ของโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีเราไว้ด้วยนะครับวันนี้เรามี นี่นะครับ CR-V นะครับรถเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้รุ่นท็อปนะครับสีขาวมุกนะครับตัวท็อปเลยนะครับรถใหม่ราคาหลักล้านนะครับเหลือแค่ราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปกันเลยนะครับไปมาดูตัวนี้กันเลยนะครับตัวนี้จะเป็น HONDA CR-V นะครับ ตัวท็อปนะครับสีขาวมุก ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับลูกค้านะฮะโปรเจคเตอร์ก็หลายคนสงสัยนะครับอย่างที่แจ้งไว้หลายคลิปนะฮะมันจะเป็นไฟหลอดลูกแก้วนะครับ ก็คือเวลากลางค่ำคืนเนี่ยไฟดวงนี้มันจะส่องสว่างนะครับได้มากกว่าไฟมาตรฐาน นั่นเองนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยที่มองในค่ำคืนจะเห็นชัดเจนนะครับโลโก้ Honda นะครับโครเมียมนะครับแล้วก็ ตัดด้วยสีดำนะครับขาวดำนะครับดูเป็นเอกลักษณ์ดูสวยงามเลยคันนี้ติดสเกิร์ตให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้านี่สเกิร์ต ให้รอบคันเลยนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับคิ้วกันสาด มาเลยนะครับ รถรุ่นนี้รถใหม่ราคาหลักล้านเลยนะครับลูกค้า จากหัวจดท้ายนะครับก็ถือว่า มีการดีไซน์ที่ slope ลงนะฮะถือว่าเป็นรถคันใหญ่แต่ว่าดูแล้วดูจากมิติน่าจะเป็นรถที่แบบรีดลมได้ดีพอสมควรนะครับ ตัวนี้ยางให้มาเป็น 255/65 R17 นะครับ เป็นล้อขอบ 17 นั่นเองนะครับไฟเลี้ยวนะครับลูกค้ามีมาให้ตรงหูกระจกเลยนะครับ มือจับเป็นโพเมียมนะครับ คิ้วกันสาดนะครับตัวนี้นะ เป็นโพเมียมให้แล้วเรียบร้อยนะครับดูเป็นเอกลักษณ์ดูสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้มือจับฝั่งข้างหลังก็เป็นโพเมียมให้แล้วนะครับ แล้วก็ ยางหลังนะครับลูกค้าเป็น225/65 R17 เหมือนกันนั่นเองนะครับตัวนี้มีเป็นตัวพิเศษนะครับลูกค้า สัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์อันนี้สติ๊กเกอร์มันหลุดออกไปนะครับเป็นตัว 2.4 EL 4 Wheel นะครับขับ 4 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดของ CR-V เลยนะครับถือว่าเป็นรถที่หายากมากนะครับสัญลักษณ์นะครับ CR-V นะครับตัวนี้แล้วก็มีปัดน้ำฝนหลังแล้วก็มี ที่ฉีดน้ำฝนนะครับเวลาเราขับทางไกลนะครับแล้วก็มีฝุ่นเลยเราสามารถฉีดปัดน้ำฝนได้นะครับไฟท้ายนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับจากแผงประตูด้านบนนะครับ ถึงด้านล่างนะครับเป็นไฟ LED นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับครบครันนะครับไฟเบรกอะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวพามาดูข้างในกันดีกว่าฝั่งคนขับนะครับลูกค้า พวงมาลัยนะครับเป็น3ก้านนะครับ พวงมาลัยเป็น3ก้านเนาะมี multi function นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ มี cruise control นะครับมีแอร์แบ็กนะครับมีถุงลมนะครับ คู่หน้านะเวลาเกิดอุบัติเหตุถุงลมก็จะระเบิดออกมานะครับเพื่อ save ชีวิตนั่นเองนะครับ หูกระจกไฟฟ้านะครับปรับตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถพับหูกระจกได้พับซ้ายขวาได้นะครับกระจกขึ้นลงตรงนี้ได้นะครับฝั่งคนขับเป็นออโต้แล้วนะครับผมนี่เลยนะครับที่สำคัญตัวนี้นะครับเบาะนะครับลูกค้า นี่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่นะฮะ เบาะไฟฟ้าสูงต่ำได้นะครับนี่นะฮะ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่ สวยงามเลยทีเดียวไปเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้กันไปเดี๋ยวพามาฟังเสียงเจ้า HONDA CR-V คันนี้กันเองนะครับ นี่นะครับ เสียงเงียบมากนะครับ เครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสนะครับแล้วก็มีเนวิด้วยนะครับลูกค้านะฮะนี่นะครับมีแผนที่นั่นเองนะครับเวลา เราเดินทางไปที่เราไม่รู้จักเราก็สามารถจับแผนที่ไปได้นะครับแอร์นะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับเป็นตัวเลขให้เลยนะครับแยกซ้ายขวานะครับ เป็นดิจิตอลนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวลาถอยนะครับลูกค้าเดี๋ยวจะถอยให้ดูนะนี่ มันจะมีภาพส่องหลังขึ้นนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเราใกล้วัตถุข้างหลังแล้วหรือยังนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรถ อเนกประสงค์ที่สวยงามเลยนะครับเบาะหนังเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำหุ้มด้วยด้ายสีขาวนะครับก็ถือว่าเป็นสวยงามนะครับทำความสะอาดง่ายรักษาง่ายนะครับสีดำนะจากหัวถึงเพดานนะครับ คนตัวใหญ่ๆนั่งได้สบายๆเลยนะครับกว้างขวางให้อารมณ์หรูหราให้อารมณ์เป็นผู้นำเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เลยนะไปเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันดีกว่า เบาะคนข้างหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับมีที่พักแขนนะครับเบาะหนังสีดำนะครับสามารถเพิ่มตรงนี้ลงมาได้นะครับปรับ สามารถวางแก้วน้ำหรือวางอะไรได้นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถปรับ หรือว่าปรับเอนลงไปได้อีกนะครับ ลูกค้านี่นะครับ สามารถปรับเอนนะครับ นั่งท่าในที่สบายได้เลยนะครับ ถือว่าสวยงามนะครับ จากหัวถึงเพดานก็กว้างขวางนะครับ เหยียดขาสุด เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น CR-V คันใหญ่นะครับ แล้วก็ บรรจุของได้เยอะนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูสัมภาระข้างหลังกันดีกว่า ไปเดี๋ยวพามาดูเจ้า ห้องเก็บสัมภาระข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถ วางของได้นะครับ หรือว่าถ้าของเยอะนะครับ เราก็สามารถเปิดขึ้นมานะครับ ใส่ของตรงนี้ได้นะครับยางอะไรโอ้โทษทีนะยางอะไรนะครับ แม่แรงนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ในกรณีฉุกเฉินเราก็สามารถเอาออกมาใช้ได้นะครับ ถือว่าจุของได้เยอะ นะครับจุของได้เยอะเลยนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ไปเดี๋ยวพามาดูเจ้าห้องเครื่องคันนี้กันนะครับ นี่นะครับให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ติดเครื่องให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะครับเบนซินนะครับ 2.4 EL นะครับ เป็น ตัวท็อปสุดนะครับของเจ้า Honda CR-V ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ 4 นะครับ เกียร์ 4 แบบ full time เลยนะครับ สามารถ ลุยได้ทุกสถานการณ์ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับถือว่าเป็นรถCR-V คันใหญ่นะครับอเนกประสงค์เลยนะครับ รถใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ประมาณ1.2 ล้านเกือบ1.3 ล้านนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ วันนี้เราไม่ขายนะครับ เราขายแค่ 489,000 บาท 489,000 บาท ตัวท็อปสุดนะครับของ Honda CR-V นะครับ หายไปเกือบล้านนะครับ ลูกค้าใครสนใจนะครับ เข้ามาดูมาทดลองขับตัวจริงโทรหาไผ่ได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ โอกาสนี้ต้องฝากแฟนเพจ Toyota ชัวร์แล้วก็แฟนเพจ ช่องทาง YouTube ไปด้วย โอกาสหน้ามีคันไหนดีๆ แบบนี้เดี๋ยวไผ่จะรีวิวให้ชมอีกนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ สวัสดีครับลูกค้า